สวัสดีค่ะ อาจารย์เดีย Miss Angel Healingtarot ค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนจะมาคุยกันในเรื่อง
ของดวงชะตาครับประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ใช่ซึ่งเป็นปีมะเมียค่ะ หลายๆคนจะทราบว่าปีมะเมียก็คือปีม้านั่นเองใช
ครับผม่ ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นม้านะครับม้าเนี่ยถือว่าเป็นปีที่เหมาะอย่างยิ่งครับในเรื่องของการทำมาหากินเพราะม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความขยันขันแข็ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าขนาดม้าหลับม้ายังยืนหลับเลย เราเราถึงจะบอกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีมะเมียเนี้ย ใครที่ขี้เกียจบอกได้เลยว่าเงินจะบินออกจากกระเป๋าแน่นอน
ใช่ครับถ้าเกิดใครตื่นตัวทำมาหากินกระตือรือร้นเนี่ยรับรองครับว่าจะนำพาให้มีโชคลาภครับและมีชื่อเสียงอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะการงานนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของอ่าระหว่างประเทศ การท่องเที่ยว การที่จะต้องมีการติดต่องานอีเวนต์ต่างๆ หรือว่างานที่ต้องใช้ศักยภาพในการที่จะต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช่ นะครับ
เนี่ยถือว่าเป็นปีทองเลยค่ะ เอิ่ม เป็นงานประเภทอสังหาริมทรัพย์ด้วยอืม
ใช่ พวกงานเดินทางครับงานที่ดินทุกอย่างนะครับผมบอกเลย่ว่างานในพวกนี้แหละจะมีการก้าวหน้ามากขึ้นอีกอย่างหนึ่งครับพวกงานที่เกี่ยวข้องกับรถราพาหนะ
ใช ค่ะ ใช่ใช่
ที่เกี่ยวข้องกับรถเครื่องยนต์เนี่ยแหละครับผมเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีการการตื่นตัวได้ดีอ่ะจะมีการซื้อขายจะมีการเจรจามีการทำงานที่ตื่นตัวดีมากครับในปีหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของลมเพลลมพัดด้วย คือเมื่อมีการพัฒนาขึ้น
ใช่
มันย่อมมีการพัฒนาลง ดังนั้นถึงบอกว่าหากธุรกิจประเภทนี้แล้วมีการหยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปล่ง
ใช
มันก็จะทำให้ซบเซา แล้วก็เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เราเคยขายดี ทำไมขายไม่ดี วันนี้แหละค่ะ
ครับ
พวกเราจะมาทำนายดวง
ใช่ครับ
ให้เราสามารถจัดการชีวิตของเราในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือปีมะเมีย
ครับ
ให้รู้ว่ารู้ทิศว่าเราควรจะทำอะไรแบบไหน ที่จะทำให้กิจการการค้าของเรา การเงินของเรา ความรักของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับมาเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มเข้ากันที่ราศีนี้เลยค่ะ ราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษในปีมะเมีย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้จะเป็นยังไงเรามาดูเริ่มกันที่การงานเลยค่ะ การงานของชาวราศีเมษเป็นไพ่ The Chariot นะคะ คนที่ชาวราศีเมษคนที่ทำงานในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ หรือว่างานที่ต้องเดินทางบ่อยๆค่ะ จะให้คุณแล้วก็ทำให้สามารถที่จะประกอบกิจการให้เจริญเติบโตพัฒนาได้ยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใครก็ตามที่ทำงานอยู่นิ่งๆ จะค่อนข้างเครียดนิดนึงค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะมีความคิดในการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าในปีนี้ยังไม่เหมาะสมที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเร่งรีบ ควรที่จะหาข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยคิดในช่วงเมื่อเลย เดือนกรกฎาคมไปแล้วอะค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถมีไอเดียใหม่ๆในการที่คิดว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงไปทำสิ่งไหน แล้วสิ่งนั้นก็จะเหมาะกับคุณค่ะ
ครับโอเค ได้อักษรรูนตัวนี้นะครับได้อักษรรูนที่ชื่อวุนโจขึ้นมานะครับวุนโจเนี่ยเขาบอกเลยว่าคนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นธาตุไฟและเป็นไฟจรราศีนะครับถือว่าเป็นไฟที่มีความแรงมาก
ค่ะ
คนที่เกิดในราศีเมษในช่วงปีนี้นะครับถือว่าในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเกิดขึ้นเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่สุดโต่งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำมาหากินหลายๆอย่างนะครับตรงนี้ขึ้นมาผมเชื่อครับว่าดวงการงานในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีความเหมือนกับว่ามีความก้าวหน้ามีความเติบโตหรือจะมีในเรื่องของความรุ่งเรืองเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับอีกอย่างหนึ่งครับราศีเมษเน้นนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ
ค่ะ
งานบันเทิงหรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานสร้างสรรค์เหล่านี้ครับจะนำพาให้มีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ ชาวราศีเมษจะเป็นคนที่ค่อนข้างค่อนข้างเคร่งครัดในเรื่องของงานพอสมควรดังนั้นเนี่ยเวลาเกิดเรื่องเครียดเขาก็เลยจะเครียดง่ายด้วยนะคะ
เคร่งครัดใช่ ครับใช
อือ่ฮึอ่าต่อไปมาดูกันที่การเงินของชาวราศีเมษค่ะ ในปีนี้นะคะ การเงินถือว่าโชคดีค่ะ ได้เดอะซันเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินปีนี้ชาวราศีเมษจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีดวงอะ
มีดวงครับ
ดวงดีในเรื่องของลาภลอย โชคลาภที่เขาไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคาดคิด แต่ว่าจะได้มาแบบฟลุกเออแบบที่แบบว่าเฮ้ยได้มาได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นโชคไม่ว่าจะเป็นเล็กแบบเล็กหรือแบบใหญ่ก็ตามกำลังบุญบารมีของแต่ละท่านนะคะ
ใช่
แต่ว่าที่สำที่สำคัญนะคะชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์สูงที่จะได้ยอมรับการตัดสินใจการขึ้นเงินเดือน การได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นนะคะ
ใช่ นะครับเพราะรูนฮากาวก็ขึ้นมาครับยืนยันครับว่าในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีเมษนะครับฮากาวเป็นรูนที่แปลว่าอภินิหารน่ะเป็นรูนที่แปลว่าอาจจะเกิดจากการทำงานหาเงินอยู่เรื่อยๆสักพักหนึ่งก็มีเงินก้อนโตโผล่เข้ามาอย่างอภินิหารไม่ทันคาดคิดเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
อย่างหนึ่งนะครับผมเน้นนะครับคนที่เกิดราศีเมษผมแนะนำครับให้ลองเดินทางนะครับในช่วงปีนี้วันไหนว่างๆครับอาจจะเป็นต่างจังหวัดไม่ต้องไกลมากครับเพื่อไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วกลับมาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ดวงครับได้รับโชคลาภหรือมีเงินทองเกิดขึ้นด้วยครับตรงนี้
อือหือ อืม ทิศตะวันออกใช่ป่ะคุณมดดำอ่า
ตะวันออกครับฮากาวรูตะวันออกที่ที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะอ่าทีนี้ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่ดวงความรักค่ะชาวราศีเมษปีนี้ดวงความรักจะเป็นยังไง
ครับมา
ความรักของชาวราศีเมษได้ไพ่อัศวินไม้เท้าค่ะ นั่นหมายถึงนอกจากความมีเสน่ห์แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนขี้เบื่อด้วยค่ะสำหรับเพศหญิงนะคะ ชาวราศีเมษจะค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจในตัวคุณค่อนข้างเยอะ แต่ก็ให้ระวังค่ะว่าเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยจะค่อนข้างเบื่อง่าย เจ้าชู้แอบเจ้าชู้เล็กๆโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาจะสร้างความประทับใจให้กับคุณได้ง่ายแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะประทับใจแล้วก็พอใจในตัวเขาแต่ความรักเนี่ยมักจะไม่ค่อยยืดยาว ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เริ่มมีความรักมาใหม่ๆก็อาจจะต้องลองคบกันค่อยๆคบกันเรียนรู้กันเป็นเพื่อนเอ่ออย่าใจเร็วด่วนได้คือค่อยๆคบกันจะทำให้ความรักยืนยาวแล้วก็เราจะมองเห็น ความเป็นคนของคนคนนั้นได้ดี ส่วนคนที่เขามีคู่แล้วเนี่ยค่ะ ผู้หญิงที่มีคู่แล้วการที่ได้ไพ่อัศวินไม้เท้านั่นหมายถึงว่ามีเกณฑ์สูงเลยนะคะ ที่จะมีการตั้งครรภ์ค่ะ
ครับ อักษรรูนเกโบขึ้นมานะครับผมเชื่อเลยครับว่าคนที่เกิดในราศีเมษเพศชายเนี่ยนะครับก็อย่างหนึ่งให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะผมไม่รู้ว่าเครียดจากไหนนะฮะ
ค่ะ
อาจจะเป็นในเรื่องของความเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินหลายๆอย่างนะครับอาจจะมีเกิดขึ้นเหมือนกันนะบางทีให้ระวังผมทายเลยว่าเรื่องของความรักเนี่ยก็ให้ระวังอาจจะมีอาการคิดมากให้ระวังอาจจะมีความรู้สึกกับระวงระแวงกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ขึ้นมาแต่ผมเชื่อว่าคนเกิดราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมใครและไม่งอใคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมทายเลยว่า เป็นอารมณ์เหมือนกับว่ายังไงอ่ะต้องต้องมางอฉันก่อนอ่ะฉันถึงจะยอมนะบอกมาอย่างนั้นอย่างเดียวครับก็ลองลดลดในเรื่องของตัวตนลงบ้าง
อืม ใช่ อัตตาตัวตนเนาะค่ะ
นะครับจะทำให้ดีขึ้นครับในเรื่องของความสัมพันธ์และความรักที่ดีขึ้นครับ
พูดง่ายๆความรักเป็นธาตุน้ำ ใจเย็นลงนิดนึงก็จะสบายใจ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช
สุขภาพของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ทาโร่บอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยได้ไพ่ Temperance ค่ะ ดังนั้นธาตุไฟเยอะ แล้วชาวราศีเมษเป็นคนธาตุไฟอยู่แล้ว ดังนั้นในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังอาการที่เกิดจากการร้อนในค่ะ การเจ็บคอ การเป็นแผลในบริเวณในปากอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ทานผลไม้เย็นๆค่ะ เช่นพวก ฟักแฟงแตงโม แตงกวาพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยบรรเทาสิ่งเหล่านี้ลงได้ค่ะ
นะครับอักษรรูนที่ชื่อโอเทลขึ้นมานะครับอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ให้ระวังคือคนอย่างแรกเลยผมเน้นเลยการบำรุงผิวพรรณนะครับ
ค่ะ
เพราะโอเทลเป็นรูนที่ว่าว่าสุขภาพเนี่ยให้ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับผิวพรรณบนร่างกายนะครับให้ระวังเป็นสิวเป็นฝ้าหรือให้ระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นฝีเป็นอะไรก็ตามเนี่ยครับสุขภาพเหล่านี้ครับให้ระวังทั้งหมดครับ
อืม มันเป็นอาการจากการร้อนในจริงๆด้วยอา
การร้อนในนะเพราะว่าเป็นโรคผิวหนังนะครับตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะอือฮึ ค่ะ ค่ะ ส่วนทริคนะคะ ที่จะทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไร ไพ่ทาโร่บอกว่าเป็นไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ดังนั้นเนี่ย ทริคสำคัญเลยสำหรับชาวราศีเมษเอ่ออาจจะฟังดูตลกนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ ปีนี้ชาวราศีเมษให้ทานผลไม้เยอะๆค่ะ เพื่ออะไร เพื่อปรับธาตุในร่างกายค่ะ เพราะว่าชาวราศีเมษเป็นธาตุไฟอยู่แล้วค่อนข้างร้อน ดังนั้นแล้วปีนี้เป็นปีมะเมีย มันยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลยไงคะ ดังนั้นเนี่ยการดื่มน้ำแล้วก็ทานผลไม้เยอะมันจะเป็นการปรับธาตุข้างใน ทำให้หยินหยางพอดีกัน เวลาคุณจะทำอะไรก็จะสำเร็จได้โดยง่ายสุขภาพก็แข็งแรงด้วยค่ะ
นะครับนี่ครับได้อักษรรูนที่ชื่ออูล็อกนะครับอูล็อกเนี่ยเป็นรูนที่บอกถึงความสงบความเย็นอย่างหนึ่งนะอูล็อกเป็นรูนที่แปลว่าความมืดความสงบอ่ะผมเน้นนะครับลองลองทำสมาธิดูหรือการอะไรก็ตามครับที่เป็นในแนวเหมือนกับว่าเป็นในเชิงการหาที่สงบสงบครับวิเวกวิเวกครับเป็นที่ส่วนตัวนะครับลอง
ค่ะ ค่ะ
นั่งทำสมาธิหรือการหาที่เย็นๆครับอาจจะเป็นริมแม่น้ำลำคลองครับหรือริมทะเลเนี่ยลองนั่งเพลินๆครับทำสมาธิกับธรรมชาติหรือการนั่งมองท้องทะเลท้องน้ำเหล่านี้เพื่อสร้างความเย็นใจให้เกิดขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ การปรับตัวเหล่านี้ให้เหมาะสมกับธาตุราศีเกิดของตัวเองเนี่ย ก็จะทำให้ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นปีที่คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ